เลขาธิการกพฐ.ธนุ ร่วมทีมเสมาหนึ่งเพิ่มพูน ลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดีมีความสุข ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยนายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ นายสุเทพแก่งสันเทีย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการกพฐ.พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ ครั้งที่ 2/2567 กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนต้น เพื่อมอบนโยบายผู้บริหารการศึกษาของจังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย วิทยาลัยอาชีวะเชียงราย วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงราย และโรงเรียนอนุบาลเชียงราย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวในการประชุม ณ วิทยาลัยอาชีวะเชียงรายว่า จากการรับฟังเสียงสะท้อนของผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ ก็ได้มอบนโยบายให้บุคลากรด้านการศึกษาทุกสังกัด รับทราบโดยทั่วกัน ซึ่งศึกษาธิการจังหวัดจะเป็นผู้ประสานงานเพื่อบูรณาการร่วมกันตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข สำหรับข้อสั่งการที่เน้นย้ำ คือการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จึงอยากฝากกำลังคนอาชีวะให้ความรู้เรื่องการเพาะปลูกกับคนในชุมชน ให้เข้าใจถึงผลกระทบที่เกิดจากการเผาหน้าดิน สร้างนวัตกรรมในบริบทพื้นที่ ช่วยเสริมการป้องกันการเกิดมลภาวะที่เป็นตัวการทำลายโลก จากนั้นเดินทางไปตรวจเยี่ยมพบปะพูดคุยกับครู และนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเชียงราย โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า จากการได้รับทราบถึงความร่วมมือจากหลายฝ่าย ทั้งผู้บริหาร โรงเรียน คุณครู สมาคมผู้ปกครองที่เข้มแข็ง ที่สำคัญ คือนักเรียนโรงเรียนนี้มีความน่ารัก ตั้งใจแสวงหาความรู้ และกล้าแสดงออก การจัดการเรียนการสอนมีความหลากหลาย สิ่งที่ต้องดำเนินการคือ ต้องขับเคลื่อนผลักดันให้โรงเรียนอื่น มีมาตรฐานการศึกษา ในส่วนของบางโรงเรียนที่ยังไม่เกิดความพร้อม ต้องตั้งเป้าให้มาสู่โรงเรียนคุณภาพ และโรงเรียนคุณภาพจะต้องเป็นแม่ข่ายที่ให้การบริการโรงเรียนในเครือข่าย ที่จะมาใช้ทรัพยากรร่วมกัน เป็นโรงเรียนพี่เลี้ยง แนะนำโรงเรียนใกล้เคียง ให้เกิดการยกระดับโรงเรียนคุณภาพเช่นเดียวกัน